Maruyama Kohaku Tosai ตัวนี้ 33 เซน female นะครับ ก็เป็นปลาที่มีลายแบบ 2 ตอนนะครับ ชิ้นแรกชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นแรกเนี่ยยาวมาถึงตรงช่วง ปลายกระโดงนะครับ แล้วก็มีเปิดขาวนะครับ แล้วก็ปิดด้วยชิ้นที่2แล้วตัวนี้ชิ้นแรกเป็นอินาซึมะเลยนะครับ เป็นเหมือนลายสายฟ้านะครับ แบบยึกยักยึกยักยึกยักนะครับ ก็ยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งสวยนะครับตัวนี้ ตอนนี้แดงมันอาจจะดูหนักไปนิดนึงนะ เพราะว่าปลามันยัง ขาวมันยังอยู่ด้านข้างอยู่นะครับ ถ้าให้ขาวมันยกขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะยิ่งดูสวยไปมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ เรียกว่าเป็นเลือกแบบลายอนาคตนะครับ มากิก็กำลังดีนะ มากิลงประมาณเส้นข้างลำตัวนะครับ ความลึกของแดงห่อลงไปประมาณครึ่งตัวนะครับ ก็จริงๆปลาอีเวนต์นี้ผมไม่ได้คอนนะครับ ก็คือเพิ่งจะเก็บรายละเอียดไปนะครับ แล้วก็งดกิน มันก็อาจจะผอมลงนิดนึงนะครับ ด้านนี้ก็เป็น3ตอนเลยนะครับ 1 2 3 มองไซวิว3ด้านนี้ก็เป็น2ตอนนะครับ ชิ้นแรกใหญ่นะครับ แล้วก็มีขาวเบรกตรงปลายกระโดง ตัวนี้เป็นปลาเลี้ยงนะครับ เป็นปลาที่ คุณภาพแดงเนี่ยสูงมากๆนะครับ แล้วก็ เป็นปลาที่ใช้ประกวดได้ด้วยนะ แพทเทิร์นแบบ ยึกยักมากๆนะ แต่ต้องใหญ่หน่อย ก็ใครที่ชอบลายแบบเหมือนกับ ไดนิชิตัวที่ได้ GC อะครับ ปี 2020 นะครับ ลายมันจะแบบ ชิ้นแรกใหญ่ชิ้นท้ายเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนั้นมันไม่มีลูกเล่น ตัวนี้จะมีลูกเล่นมีขาวแบบ วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆช่วง แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับ ปลายหางเรามีเก็บแดงออกไปนะครับ ยังมีเหมือนรอยขุดออกไปนิดนึงนะ ตรงนี้ลูกค้าที่ประมูลก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็หายนะครับ เล็กๆ เหมือนกับหัวไม้ขีดนะครับ อันนี้ปลายตะเกียบนะครับ ก็ เนี่ย ตรงนี้ไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามัน ขุดลงไปลึกอยู่นะครับ ตอนนี้มันแห้งแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นปลาที่มีแพทเทิร์นดีมากนะครับ สำหรับเลี้ยงขึ้นไซส์กลาง ไซส์ใหญ่เนี่ยจะดูสวยขึ้นกว่านี้ ทรงหัวโอเคนะครับ ใหญ่กว้างดีนะครับ ครีบก็สวย นะครับ ความโอม body line นะครับ จักรแล้ตรงนี้ก็เต็มนะครับ ซอกตรงนี้ เต็ม เวลาดูด้านข้างก็จะเรียบ โค้งสวยงาม โค้งบนโค้งล่างสวยหมดเลยตัวนี้ โค้งหลังก็สวยนะครับ เวลาดูด้านข้าง ตัวนี้เป็นปลาที่ยืนน้ำสวย ปลาที่นิ่งนะครับ ลายแบบนี้ก็ 65 บวกนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ถ้าเลี้ยงดีๆ มารุยาม่านะครับ โคฮาโกะตัวนี้ 33 เซน ตาดีมากนะครับ อีเวนต์นี้ ก็สู้เต็มที่ครับ ตัวนี้ female ครับ ขอบคุณครับ ลายดีมากเลยครับ อีเวนต์นี้เนี่ยลายมันจะแบบหลากหลายหน่อยนะครับ มีเป็นจุดบ้าง มีเป็นตอนใหญ่บ้างนะครับ ก็แล้วแต่ชอบ ขอบคุณครับ